พญาครุฑของขลัง ล้างสิ่งอัปมงคล กับคุณไสยอันตราย เสริมบารมีให้รุ่งเรือง ครุฑนั้นเป็นเครื่องหมายของทางราชการอยู่แล้ว เอกสารทางราชการฉบับใด ก็ล้วนต้องมีเครื่องหมายพญาครุฑประทับอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องสำคัญ เป็นตาแผ่นดิน เป็นตาของพระเจ้ามหากษัตริย์ เชื่อว่าหากข้าราชการผู้ใดให้ความเคารพนับถือในองค์พญาครุฑและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุข ความเจริญทั้งชีวิต และหน้าที่การงานสืบไป คุณไสยอันตรายใดๆ ก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เพราะเครื่องหมายของพญาครุฑนี้สำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาจะไม่ข้าม ไม่เหยียบย่ำ ไม่นำไว้ที่ปลายเท้าเลย เพราะเป็นของสูง ของศักดิ์สิทธิ์ หากเคารพนับถือให้ดีอำนาจพญาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการการคุ้มครองผู้นั้นไม่ให้มีวันอับจน แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อถือกันเท่าไหร่นัก เรื่องพญาครุฑจึงดูล้าสมัยไปเสีย ไม่เหมือนในสมัยก่อน ที่ไหนว่ากันว่าผีแรง ผีเฮี้ยน เอาตาพญาครุฑไปติดไว้ ความอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆ ก็จะหายไปในทันที สิทธิอำนาจพญาครุฑ กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องที่ลี้ลับ ที่มีผู้รู้พยายามค้นคว้า และเสาะหาที่มาแหล่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องราวต่างๆขึ้น อำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึง แปด ประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆ ได้ดังนี้คือ หนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ สาม เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน สี่ ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยเป็นคงกระพัน ห้า เป็นเมตตามหานิยม หก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ เจ็ด ทำมาค้าขายดี เป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ แปด สัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษ ไม่กล้ากล่ำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพญาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมาก แล้วแต่ละท่านใดที่จะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวท พุทธาคมมีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีในทางคงกระพันชาตรี มีณพญาครุฑใช้ลงตบเข้าหน้าผากเป็นองค์คงกระพันชาตรี กันเขี้ยวงาอสรพิษได้ ทั้งณพญาครุฑนี้ เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวผู้คนผู้ใดแล้ว ยังสามารถทรหดอดทน เดินไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพญาครุฑ ซึ่งเมื่อกล่าวพญาคาถานี้ งูพิษ รวมไปจนถึงตะขาบ แมงป่อง และสัตว์ร้ายต่างๆ ทั้งหลายจะหลบหนีไปสิ้น โดยพญาคาถาครุฑนี้ ท่านว่าดังนี้ โอมพญาครุฑจะเห็นผล หลีกไปให้พ้น พญาหนจะเดินทาง เคาะงอเคาะงอ ก่อนว่าพระคาถานี้ ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อน โดยนะโมสามจบ และท่องคาถานี้ก่อนออกเดินทางตั้งสติส่งจิตไปถึงพญาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ สักการะให้ถูกวิธี การบูชาพระครุฑประกอบกับพญาปักษาชาติ อันมีฤทธิ์ทั้งหลายนั้น ท่านให้สักการะพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นให้ตั้งจิตระลึกถึงพญาครุฑท่าน ด้วยการทำสมาธิภาวนา เป็นสื่อถึงองค์พญาครุฑว่า ครุฑโท จนจิตสงบหรือระลึกชื่อพญาวายุภักษ์หรือท่องคำว่า กาลวิโก อันเป็นคาถาหัวใจพญากาลเวกก็ว่าได้ จากนั้นเมื่อเห็นว่าจิตสงบลง บังเกิดเสียงนกร้องระงม จากบริเวณที่มีนกอยู่ใกล้ๆ จนบางครั้งอาจมีนกมาวินเวียนวนอยู่เป็นทักษิณาวัตรอย่างน่าอัศจรรย์ หรือมีฝูงนกมาทานอาหารที่เราเซ่นไหว้ อาการเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเป็นสุภมงคลอย่างประเสริฐแล้ว สื่อให้เห็นว่าจิตเราพิธีกรรมของเราที่ตั้งถือพระองค์พญาครุฑและเหล่าพญาปักษาชาติทั้งหลาย อันมีฤทธิ์นั้นท่านรับรู้แล้ว และท่านทั้งหลายจะช่วยเหลือเราอย่างสุดความสามารถโดยตลอด